รายงานตัวใหม่ สวัสดีครับ ผมชื่อบ๊อบบี้ครับผม วันนี้ผมมารายงานตัวครับผม อ่า เขาบอกผมเป็นไซบีเรียน แต่ผมว่า ผมเป็นบางแก้วนะครับ เพราะยิ่งโตผมยิ่ง ส่อแววบางแก้ว เลือดนักสู้ยิ่งออก ใช่ไหม นั่น นั่น สวัสดีครับก่อน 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 สวัสดีครับ ผมชื่อบ๊อบบี้ครับผม ผมมารายงานตัวครับผม พี่ๆช่วยดูหน่อยครับ ผมใช่บางแก้วไหม เขาบอกไซบีเรียน ไซบีเรียน ไม่ใช่ไซบีเรียน ไซบีเรียนเฉพาะตา ตาสีฟ้า มันเจ็บครับ มันเจ็บ มันเจ็บ ฮะ ไปไหน ไปไหน รายงานตัวก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน อืม หมีโนหมีโนหมีโนหมี ไหนหมี หมีครับผม มาเล่นกับบ๊อบบี้หน่อยครับผม หมีครับผม อ่ะนอนตื่นแล้วก็ยากระบาดนี่ นอนตื่นแล้วก็ยากระบาดนี่ ฝนก็ตก ดินมันเละ ลงไปดอก เป็นเล่นหาเล่นขี้ตม อากาศเย็น ถูกใจเลยอากาศเย็น ฮะ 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 ไหน ไหน เจ้าอะไร ใครวะนี่ ใครวะนี่ ใครวะ หน้าเหมือนบ๊อบบี้เลย เฮ้ย หน้าเหมือนบ๊อบบี้เลยวะ หน้าเหมือนใครวะ เฮ้ย กัดขาตัวเองก็เป็นวะ เฮ้ย ใครวะ ใครวะ อย่า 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 กัดสาย อืม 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 อายุประมาณสองเดือน สองเดือน สมาชิกใหม่ เข้ามาอยู่ได้จะประมาณสิบห้าวัน เอามาตัวนี้น้อยสำกำปั้น โอ้ โอ้ บ๊อบบี้โวยวาย โอ้ บ๊อบบี้โวยวาย บ๊อบบี้จะไปไหน บี้จะไปไหน บ๊อบบี้จะไปไหน บี้จะไปไหน อ๋อ อ๋อ มันลงไปดอกลูก มีแต่ขี้ตม อ้อ เออ เนี่ยโวยวายแล้ว โวยวายแล้ว อ๋อ มี มีหลับเลยวะ มีสายโหดหลับอากาศดี เอ้า บอบบี้ จีลงไปยัง เปียเบิ้งเปียเบิ้งนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เห็นฝาไหม นี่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 นะนะนะ พ่อจีตีพ่อจีตี บักลาขี่แล้วเออ <laughs> บักลาขี่แล้วมันบ่ ฮะ บักลาลงไปขี่แล้วมันบ่ลูก หืม บักลาลงไปขี่แล้วบ่แมันบ่สิลงไปหยังลงไปเล่นตม ลงไปเล่นตมลงไปกินตมบ่บ่ฮ้อนนะแม่เปิดแอร์ให้โอ้หันแอร์ใส่ โอเค ได้ที่ยัง ได้ที่ยังครับ โอเคเย็นหรือยัง โอเคเลยโอเคโอ้ จะไปไหน จะไปไหนเบิ้งขี้ผู เบิ้งขี้ผู นี่เบาๆนะ นี่เบาๆนะ เดี๋ยวก็พอดห้องยามแลง เล่นกายกรรมน้ำกันนี่ เขาล่ะ ดื้อสุดยอด เอาเอานี่ก็ได้อะ โอเค ของเล่นเอา ของเล่นเธออ่ะเอาไปโอเคเอาไปเอา อยู่แล้วบัดนี้ เอาเล่นเลยเล่นเลย เดี๋ยวผมขึ้นมากระโดดด่าโดนด่าทั้งหมดเลย มี มีสายโหดหลับ ฝนตก อากาศดี บ๊อบบี้ สมาชิกใหม่ในบ้าน ตัวนี้เนี่ย จอมโวยวายเลย โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ